คำพูดที่ผู้ชายอยากจะได้ยินจากแฟนมากๆค่ะ มันเป็นคำพูดที่ support นะคะ ให้เขาเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้น เป็นลมใต้ปีกให้เขา เขาอยากจะดีขึ้นเพราะคำพูดของคุณนะ และผู้ชายบางคนก็จะทำตัวแย่ลงเพราะคำพูดของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดีลกับเขาอะค่ะ เราต้องใช้ศิลปะนะคะในการพูดมากๆ เพราะว่าถ้าอยากเอาเขาอยู่อะเราก็ต้องมีไม้เด็ดถูกไหมก็คือคำพูดของเรานั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราคือคนที่ใกล้ชิดกับเราที่สุดเนี่ยเอาให้อยู่ด้วยศิลปะของการพูดคุยมาดูกัน อันแรกก็คือ ว้าว ความคิดนี้โอเคมากเลย ไอเดียนี้เจ๋งมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขาพยายามจะเสนอความคิดอะไรหรือวิธีการอะไรอะค่ะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกไม่เห็นด้วยนะคะ ก็ให้พูดแบบนี้ไปก่อนเนาะก็คือว้าว คิดได้ไงเนี่ย เก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอเดียนี้ดีมากๆเลย แล้วค่อยเสริมนะคะว่าเพิ่มตรงนี้นิดนึงดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมีความเห็นว่ายังไงบ้าง คืออย่างน้อยๆคุณจะต้องชมก่อน get ไหมคะ แล้วค่อยเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณเห็นต่างกับเขาอะไรเงี้ยภายหลัง แต่จะต้องไม่ไปตัดสินเขานะว่าเอ้ยคิดแบบเนี้ยไม่ได้นะ คิดแบบเนี้ยผิดนะ ถ้าอย่างนั้นนะเราจะขาดเสน่ห์ทันทีเลย แบบที่2น่ารักมากเลย อุตส่าห์คิดให้ อุตส่าห์ทำให้น่ารักมากเลย อุตส่าห์คอยเป็นธุระจัดการให้ น่ารักมากเลย อุตส่าห์เอาใจใส่กับเราอะไรเงี้ยเห็นไหมมันจะเป็นสิ่งที่บอกเขาเป็นในๆว่าคุณรู้สึกซาบซึ้งใจกับสิ่งที่เขาทำให้คุณ get ไหมคะ อันเนี้ยครูรวบรวมไปจนถึงเรื่องเล็กน้อยๆทั้งหมดเลยนะคะ ที่เขาอุตส่าห์ทำให้เราโดยที่เราไม่ต้องออกแรงเองแต่เขาทำให้นะคะ เช่นอาจจะแบบเอาน้ำให้ทาน อาจจะเปิดประตูรถให้ อาจจะแบบเปิดประตูรั้วบ้านให้ อาจจะแบบเดินไปรดน้ำต้นไม้ให้อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะซ่อมไฟให้คุณอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยผู้ใช้คำพูดประมาณเนี้ยน่ารักมากเลยอุตส่าห์ทำให้อุตส่าห์สละเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเป็นกำลังใจให้เขารู้สึกว่าอยากทำแล้วอยากทำอีก คุณรู้ไหมว่าคู่รักที่เหนียวแน่นมากๆนะคะ เขาจะไม่ขาดการขอบคุณหรือซาบซึ้งใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ คู่รักหลายคู่เนี่ยจะไม่มีความเหนียวแน่น จะถูกเขาเรียกว่าบั่นทอนหรือสั่นคลอนกันได้ง่ายๆ เกิดจากว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆของเราอะค่ะ เราไม่เคยเห็นคุณค่า เรารอให้มันเกิดสิ่งใหญ่ๆก่อน เรารอให้เขาทำเรื่องแบบโอ้โหอลังการก่อน เราถึงจะรู้สึกซาบซึ้งใจ หรือรู้สึกขอบคุณ ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะ คุณต้องซาบซึ้งใจขอบคุณกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ สิ่งนี้มันจะเป็นพลังแล้วก็เป็นบารมีทางใจให้กับเขา ข้อที่3ค่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาทางออกกันใหม่เวลาเขาผิดอะไรมาพลาดอะไรมานะคะ หรือกำลังแบบล้มเหลวท้อแท้กับอะไรมาเนี่ยให้เราพูดแบบนี้นะ ครูรู้ว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เขาพลาดผิดเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยเตือนเขาแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้เขาอยู่ต่อในชีวิตเนี่ยครูว่าวิธีการนี้ซอฟที่สุด เพราะว่าการที่เราไปซ้ำเติมเขาอะสมมติเขาทำอะไรผิดมาอย่างเงี้ยเป็นไงล่ะ เตือนแล้วไม่ฟัง เป็นไงล่ะแหมไม่มีสมองนู่นนี่นั่น มันจะยิ่งไปตอกย้ำไงให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่าในตัวเองให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่มีความภาคภูมิใจอะไรให้คุณเห็นการที่คุณจะอยู่กับใครสักคนหนึ่งเนาะแล้วรักษากันไว้นานๆนะคะเรื่องของความเมตตามันต้องมีแต่อันนี้คือจะต้องเป็นเคสที่แบบเขาไม่ได้ไปทำอะไรผิดที่มันผิดศีลธรรมจนคุณรับไม่ได้อันนั้นนะครูว่าบางทีก็สมควร <laughs> ที่จะแบบถูกโดนอะไรแรงๆบ้างนะคะแต่ในเคสที่แบบมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะก็ควรจะพูดคุยกันถ้ามันเกิดหาทางออกได้อันนั้นนะครูว่าก็อย่างเงี้ยใช้คำพูดทำนองนี้ดีกว่าว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาทางออกด้วยกันอย่างเช่นเขาอาจจะแบบ plan ในการเดินทางอะไรเงี้ยแล้วเขา plan เดินทางไปเที่ยวกับคุณอะแล้วเขากะเวลาผิดหรือเขาจองโรงแรมผิดหรือเขาทำอะไรที่เป็นเวลามันผิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเราควรจะหาทางออกร่วมกันบางทีเนี่ยคุณไปอยู่ในสถานการณ์นั้นกับเขาแล้วไงบางทีจองจะไปเที่ยวด้วยกันบางทีผิดโรงแรมบ้างเดินทางไปผิดบ้างเสียเวลาต้องย้อนไปย้อนมาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องทำนองอย่างเงี้ยครูว่าเราควรจะเป็นทีมเวิร์กด้วยกันหาทางออกร่วมกันไม่ใช่ว่าต่อว่าเขาในขณะที่กำลังแบบเดินทางกันอยู่เที่ยวกันอยู่อย่างเงี้ยคุณจะหมดสนุกข้อที่4ค่ะการชื่นชมอันเนี้ยเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้1ตัวอย่างนะครูจะบอกว่าเป็นการชื่นชมที่ผู้ชายรู้สึก proud กับตัวเองมากนะก็คือเรื่องของทรงผมของเขานะคะแล้วเขาจะรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นด้วยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณใส่ใจ detail สนใจเขาอะแม้บางทีไปตัดผมนี่คิดเหมือนกันนะว่าจะเอาทรงไหนถูกไหมไม่ใช่ว่าเดินไปดุ่มๆแล้วก็ไปตัดตามใจช่างครูคิดว่าส่วนใหญ่ผู้ชายจะคิดในหัวไปก่อนถูกไหมคะว่าเขาจะเอาทรงไหนที่ match กับเขาแล้วถ้าเกิดออกมาจากร้านปุ๊บคุณชมเขาคุณสังเกตเห็นในสิ่งที่เขาทำสิ่งนี้แล้วพยายามชมเป็นบวกๆด้วยนะคะเขาจะรู้สึกประทับใจในตัวคุณเขาจะอยากได้ยินสิ่งนี้ผู้ชายให้ความสำคัญกับเรื่องทรงผมเพราะฉะนั้นก็เข้าใจเขาหน่อย <laughs> ถ้าเกิดคุณอยากจะเอาใจเขาอยากจะมัดใจเขาเราก็ต้องชมให้มันถูกจริตกับสิ่งที่เขาโหยหาเข้าใจใช่ไหมคะทีนี้นะครูเกตมีคอร์สหนึ่งอยากจะแนะนำให้พวกเราเข้ามาเรียนนะคะคือคอร์สจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงนะคะซึ่งคอร์สนี้ครูจะรวบรวมจิตวิทยาที่คุณไว้มัดใจคนครองใจคนจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกันอาจจะเป็นเจ้านายนะคะลูกน้องบริวารของคุณหรือคนที่คุณกำลังจะแบบติดต่อธุรกิจด้วยหรือเพื่อนๆญาติๆพ่อแฟนแม่แฟนอะไรอย่างเงี้ยที่คุณอยากจะมัดใจอ่ะก็ให้ใช้จิตวิทยาในคอร์สนี้ได้หมดเลยนะคะเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเขาจะไม่หนีกันเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจนะคะหรือพฤติกรรมของเขามันจะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะการที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตรักคุณจะต้องเก่งเรื่องศิลปะการมัดใจคนนะซึ่งบางทีเนี่ยการครองใจคนนะคะมันไม่ได้ทำยากแต่เราคิดว่ามันยากมันไม่ได้ยากขนาดนั้นบางทีคุณพลิกนิดเดียวคุณก็ได้ใจคนไปครองแล้วบางคนแค่ เอาง่ายๆแค่ฟังเขาอย่างตั้งใจแค่นั้นคุณก็ได้ใจไปครองแล้วคุณแทบไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ข้อมูลไงว่าเอ้ยข้อมูลแบบนี้หรือวิธีแบบนี้มันคือวิธีที่ใช่ในการที่เราจะดิวระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันนะคะใครที่อยากจะได้จิตวิทยาที่ครูเกรซสอนนะคะก็ให้เข้ามาเรียนในคอร์สที่ชื่อว่าจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงคอร์สนี้จะมีเนื้อหาประมาณ 23 EP นะคะครูจะสอนให้พวกเราเข้าใจในเรื่องของจิตวิทยานะคะของมนุษย์ว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยใจเขาต้องการอะไรแล้วเราจะตอบสนองสิ่งนั้นกับเขายังไงถ้าแบบนี้ถ้าเกิดคุณรู้แล้วเอาไปลงมือปฏิบัติคุณจะเป็นที่รักของใครต่อใครได้ไม่ยากแล้วคนที่มักจะได้เปรียบในการใช้ชีวิตหรือว่าการอยู่ในสังคมเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีคนถูกอกถูกใจเขาแบบไม่มีเหตุผลสังเกตว่าคนนี้ทำไมเราถูกใจแบบไม่มีเหตุผลทำไมเรารู้สึกดีกับเขาจังเราก็จะหยิบยื่นโอกาสให้อันนี้ครูว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราควรจะเอาไปประยุกต์ใช้กันนะคะราคาเต็มของคอร์สนี้จะอยู่ที่ 8,900 เนาะใครที่ฟังครูมาจนถึงคลิปนี้นะคะรับโปรเพียง 1,390 นะโดยติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางที่เกรซขึ้นให้ที่หน้าจอตอนนี้นะคะอย่าลืมแคปหน้าจอนี้ไปด้วยนะและส่วนใครนะคะที่อยากจะได้ตัวอย่างคำชมนะคะที่มันตรงตามหลักจิตวิทยาชมแล้วคนจะประทับใจเราชมแล้วเขาจะไม่ลืมเราชมแล้วเขาจะให้โอกาสดีๆกับเราอย่างเงี้ยก็อยากจะให้มาเรียนรู้นะคะจากอีบุ๊กที่ครูเกรซขึ้นให้ที่หน้าจอตอนนี้นะคะเป็นอีบุ๊ก100คำชมตามหลักจิตวิทยามนุษย์ซึ่งครูอยากจะให้พวกเราชมแบบให้มันเติมเต็มจิตวิญญาณของคนคนนั้นนะคะอย่าไปชมใครแบบลอยๆอย่าไปชมใครแบบหาได้ง่ายอ่ะสังเกตไหมคำชมที่หาได้ง่ายเราจะไม่ค่อยรู้สึกประทับใจเท่าไหร่แต่คำชมที่เราโหยหาคำชมที่มันหายากอ่ะพอเราได้ยินจากปากใครสักคนหนึ่งเราจะจำเขาแบบชนิดที่ไม่ลืมกันเลยทีเดียวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากจะได้แพ็คคู่กับตัวนี้ก็ได้เหมือนกันคอร์สออนไลน์เนี่ยราคา 1,390 นะคะส่วนอีบุ๊กเนี่ยครูเกรซให้โปรเพียง 890 บาทแต่ถ้าใครรับเป็นแพ็คคู่นะคะได้ทั้งคอร์สออนไลน์ได้ทั้งอีบุ๊กก็ชำระให้แอดมินเพียงแค่ 2,080 เท่านั้นนะคะโอเคนะติดต่อในช่องทางข้างล่างนี้นะคะ